เหรอ
ฮัลโหลไอโอทำงานสังคมครูแยมยัง
ยัง ไม่อยากทำว่ะ เบื่อ
ไอโอมึงเป็นอะไรวะ วันนี้ทั้งวันเหมือนไม่ใช่มึงเลย
มีอะไรอีกปะ มึงแค่นี้นะ
เอ้า เป็นไรวะไอโอ ไอโอเฮ้ยเป็นไร
เฮ้ย อย่าเสือกนะป้ายสัตว์
เอ้ากูก็ถามดีๆนะไอ้เหี้ย
กูจะเป็นอะไรมึงเรื่องของกูปะไม่ต้องยุ่ง
พีเจมาไหมพีเจ
มาครับ
อ่าโอเคพีเจคาบต่อไปเราเรียนอะไร
เดี๋ยวไปเรียนเคมีตึกนู้นครับ
โอเคครับ แล้วก็เดี๋ยววันเนี้ยอืม เขียนรหัสเอยเขียนรหัสประจำตัว น้ำหนักส่วนสูงให้ครูด้วยนะ
เพราะว่าผมขอไปเข้าน้ำก่อนนะครับ
เพิ่งมาเองจะรีบไปไหน
ผมไปไปล้างหน้าครับอาจารย์ง่วงครับ
เออเอาไปรีบไปรีบมา
ผมครับ
พีเจ
ครับ
ครูว่าเพื่อนเราไปนานแล้วนะ เดี๋ยวเราไป ดูหน่อยไหม
เชี่ยวทำเชี่ยอะไรอ่ะ ฮะ
ไอ้สัตว์ไอ้เสื้อออกไปดิ
มึงเพื่อนกูป้าไอ้เชี่ยทำไมกูจะเสือกไม่ได้
มึงเว้นเรื่องนี้ไปสักเรื่องไม่ได้หรอ
เชี่ยวมึงตั้งสติดิ มึงทำแบบนี้ทำไมวะฮะไอ้เหี้ยเนี่ยใครแม่งเป็นคนบอกกูว่าจะไม่ยุ่งฮะมึงทำทำไม
แม่ เอ้ยมึงฟังกูดิ
ฟังเชี่ยอะไร
แม่กูว่าตายพ่อกูแม่ก็ไม่เคยสนใจกูสักอย่าง เหี้ยมันมีทางเลือกอีกเหรอวะ กูแม่งไม่ได้เก่งเหมือนมึงไง
นี่เหี้ยแหมพูดพูดอะไรเยอะแยะวะ
เฮ้ย กูบอกมึงแล้วใช่ไม่ต้องมายุ่งออกไป มึงจะอะไรกับกูนักหนาวะไอ้เหี้ย
เฮ้ยพวกเธอทำอะไรเสียงดัง เธอดูดบุหรี่เหรอ
มันคนเดียวเลยครับจาน
หยิบมา
จานจับผมไปเลยก็ได้ จะไล่ผมออก ผมไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว
เดี๋ยวใจเย็นๆค่อยๆคุยกันมาตามมาทั้งสองคนเลยไปคุยกันที่ห้องแนะแนวมา ออกมาสรุปว่านี่ของใคร
ของผมครับ
แล้วทำไมต้องดูดล่ะ
ผมเครียดครับ
นักเรียนเป็นอะไร
แม่ผมเสียครับ พ่อก็กดดัน แต่ผมก็ทำตามที่พ่อคาดหวังไว้ไม่ได้ครับ
สิ่งที่นักเรียนพูดมาครูครูเข้าใจทั้งหมดแต่ว่านี่ไม่ใช่ข้ออ้างครูจะหักคะแนนความประพฤติสามสิบคะแนนบวกกับทำทันบนด้วย
โอเคครับ
ถ้ามีครั้งที่สองปุ๊บถือว่าเราคุยกันแล้วเราไม่รู้เรื่องครูก็จะเชิญผู้ปกครองแล้วทีเนี้ยจากที่เขาคาดหวังอยู่แล้วหลายๆเรื่องก็จะเป็นปัญหาหนักขึ้นนะถ้าเรารู้ว่าอะไรที่เราทำแล้วมันไม่ดีจริงๆก็ไม่ควรทำ
ครับอาจารย์
นี่แหละครับ เรื่องราวของผม เด็กผู้ชายธรรมดาคนหนึ่งที่หลงผิด คิดว่าบุหรี่ไฟฟ้าคือทางออกของปัญหา คิดว่าแค่ได้สูบ ได้หนีจากความเครียดแล้วมันจะดีขึ้น แต่ผมผิด ผมไม่เคยรู้เลยว่าความสุขแค่ชั่วคราวมันจะแลกกับสุขภาพระยะยาวที่ย่ำแย่ แล้วใจก็รู้สึกผิดตลอดเวลา รู้ไหมครับ แรกๆมันแค่ลอง แต่สุดท้ายมันก็กลายเป็นเลิกไม่ได้ อย่าทำตามกันนะครับ แฮชแท็ก fake air fake life